โอ้ทุกคนดูดิ อันนี้คือปูหนึ่งโหล
กับเนยด้วยซ้ำเนย
ลองจิ้มอันนี้ เหมือน clam
หอย
clam ทอด แต่ว่าเราสั่ง clam soup ไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MooBaby นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินปู ตอนนี้นะเรากำลังเดินทางไปที่ Mike's Restaurant and Crab House นะคะ คือชื่อร้านก็บอกว่าเป็นบ้านของปูแหละ บ้านปู คือที่เนี่ยเขาจะขายแบบเป็นพวกอาหารทะเล แล้วก็คุณแม่บอกว่าคนไทยชอบมาที่นี่มาก ร้านคืออยู่ริมอ่าวอ่ะ เดี๋ยวเรา ไป เตรียมรอดูกันเลยว่า มีอะไรกินบ้าง โอ้ก็เยอะมากมากมาก ดูว่ายดิ จะโดนบังอยู่ เรานั่งข้างนอกได้ปะ
ก็นั่งข้างนอก
โอ้ยดูดิ นี่ดูเมนูอาหาร เอามาเป็นกระดาษเลยสงสัยใช้แล้วทิ้งแน่นอนเลย
Hey guys, my name's Sheldon. I'll be taking care of you today.
Hi. Thank you.
Can I get you guys started with something to drink?
Uh, uh, what do you have like uh
We have Coke products, and then we have alcoholic beverages.
<laughs> like uh,
A Coke?
uh, uh, do you have like an iced tea?
Icy?
Yeah.
Two virgin.
Okay, just get me the uh water with the lemon.
Okay. Oh, I'm so sorry about that.
<laughs>
My pen just.
เมื่อกี้เด็กเสิร์ฟมารับอยู่ดีปากกากระเด็นข้อหัวโป๊ะ
เด็กเสิร์ฟ One dozen
ปูปูแปดสิบห้าดอลลาร์นะ
large นะ
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่าตัวมันจะใหญ่แค่ไหน
ตัวใหญ่
แต่ดูโต๊ะข้างๆมันก็ตัวใหญ่อยู่นะ คือพยายามจะถ่ายไม่ให้ติดไทยนะ ขอโทษด้วยนะแบบเราไม่อยากมีปัญหา ดูหน้าเราไปแล้วกัน <laughs> อ๋อใช่คือที่เราสั่งก็คือปูหนึ่ง dozen oyster ก็คือหอยนางรมสดหนึ่ง dozen แล้วก็สั่ง crab cream soup ก็คือซุปปู นั่นแหละ แล้วคือบรรยากาศคือแบบริมน้ำสวยมาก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 นะสำหรับที่นี่ดูดิเขามีแบบกระดาษมาให้ มาปูโต๊ะอย่าโต๊ะเลอะ
ไม่ใช่
เออไม่ใช่เหรอ
จะได้เขาจะได้รวบเก็บ
อ๋อหมายถึงว่าอ๋อใช่แล้วแบบเราก็จะวางไว้บนนี้ได้เลย อันนี้คืออะไรอ่ะ มีค้อนด้วยอ่ะค้อนคืออะไรอ่ะ
ก่อนไว้เคาะปูไงคะ
ใช่เหรอ แค่นี้มันจะเคาะออกเหรอค้อนเคาะปูแล้วเราก็มีแบบกระดาษทิชชู่แบบม้วนใหญ่เนื่องจากเลอะเทอะแน่นอน
พอแตกแล้วเราก็
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยมีมีดโอ้มีดมันจะเข้มแข็งพอสำหรับปูอะเนี่ย หนูว่ามีดหักอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น้ำ น้ำเปล่าเอาน้ำแบบ เอาไว้ล้างมือเหรอ ไม่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ต้องถาม
น้ำจิ้มเหรอแป๊บนึงนะ ดมก่อน อ๋อ อันนี้ก็คือ
น้ำส้ม
vinegar น้ำส้ม ใช่ น้ำส้มสายชู
แล้วข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างคือ
อืม
ไม่รู้อะ
มันผง
ผงอะไรอ่ะ
seasoning
อืมเหมือนกะหรี่
ก็ seasoning
เหมือนผงกะหรี่ รออาหาร รออาหาร อันนี้มันเหมือน
อัน
เหมือน clam
หอย
clam ทอด แต่ว่าเราสั่ง clam soup ไป ตอนนี้กำลังมีอาการงุนงงเมื่อกี้แม่ทำหน้าแบบไหนแม่ทำหน้าแบบเมื่อกี้ให้ดูไหมเมื่อกี้แม่ทำหน้าไง
งงนิดนิด ฮะ
งงงง งงไม่ได้สั่ง ว่าจากไหนอะ
Yes, yeah.
Uh, I have a question.
Yes, ma'am.
Uh, maybe we misunderstand. Maybe because I thought I uh clam soup, but this
Yeah, clamp strips.
oh clam chip, not soup.
Strips.
Oh, okay. เขาบอกว่า clam chip เราฟังเป็น clam soup
อ๋อเหรอเออนี่เขาให้ horseradish มาแล้วก็ hot sauce แล้วก็อันนี้ก็คือ ซอสค็อกเทล ต้องอร่อยแน่นอน อืม ชอบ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 โอ้แต่ oyster ตัว ไม่ใหญ่มากเลยเศร้า แนวคุณแม่คุณแม่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมา <laughs> แต่ส่วนตัวเราไม่ได้แบบชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรขนาดนั้น กินได้หมดนะจ๊ะ ดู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 เขาดูเขา ดูเขาเทน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหกลิ่นนี่แบบโอ้โหกลิ่นนี่ไป
ซีฟู้ด
ตีโต๊ะอื่นแล้วแบบไปอะฮะ โต๊ะอื่นคงแบบกินอะไรวะ
กระเทียมอยู่
เออ กินอย่างแรง
อันนั้นน้ำจิ้มหนูจะนั่นไหมเพราะว่าเดี๋ยวปูมา
โอเคเรามาลอง เรามาลองกันนะ ว่ามันจะ เลิศหรือเปล่าไม่ก่อนอื่นเราต้องใส่ cocktail sauce บีบเลมอน
อืมคือซอสเหรอ
ไม่เอากินเผ็ดไม่ได้ ไหนใส่ horseradish นิดหนึ่ง พอเขาเอามาให้ <laughs> ใส่หมดเลย ไม่ยำไม่ยำ อุ้ยแต่เขาแกะมาให้แล้วเขาก็คือแบบไม่เหมือนที่ไทยนะต้องมานั่งแคะเอง <laughs> อันนี้คือเขาแกะมาให้คือที่ไทยแคะมาให้แล้ว ไม่แน่ใจ พูดมากกินก่อน
อืมใช่เขาแกะ
อร่อยดีนะคือตัวไม่ได้แบบใหญ่เบิ้มขนาดนั้นแต่อร่อย
แต่ถ้ามีกระถินหน่อยนึงเนี่ยโอ้โหกระหอมเนาะ
แต่หนูชอบแต่หนูชอบกินแบบนี้
อืม
ชอบกินซอสของ ชอบกินซอสของที่นี่ ค็อกเทลซอสอร่อยอ่ะ ชอบอ่ะ คือเราชอบมากเลยอ่ะ คนอื่นอาจจะแบบต้องกินน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ปะแต่คือเรา เราชอบอ่ะ อืม
อันนี้อาจจะต้องห่อกลับ
เหมือนวาซาบิ ไหนชิม ไอ้ อะไรนะ clam chip นะ อืม
Because I, I, you know, I like you
อร่อยอยู่นะ โอ้ทุกคนดูดิ อันนี้คือปูหนึ่งโหล แต่เขาโรยผงอะไรมาด้วยอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันคือผงอะไรอ่ะ น่าจะเป็นผงแบบเดียวกับ
อืม
ที่เขาให้มาก็แปลกเดียว ดูปูหนึ่งโหล โอ้ โอ้เยอะมาก
ใหญ่กว่าหน้าเราอีก
ดูดิ คือเขาโรยแบบ โรยผงมาเต็มเลยอ่ะ
เขาเรียกเหมือนกับว่าเอ่อ
เหมือน รสชาติเหมือนกะหรี่อ่ะ
เช็ค
คือมันแบบเค็มๆอ่ะ เค็มๆมันก็เผ็ดนิดหน่อย
In less than a week, you have a four foot pond.
ส่วนตัวแกะปูไม่เก่งเลย แกะไม่เก่งแต่ก็ออกมาเป็น เป็นอะไรนะ กรรเชียงได้นะจ๊ะ <laughs> ดูดิ
อ่ะอ๋อ
อืมอืม
Following
คือเกิดที่ไทยอ่ะจะแค่แบบนึ่งเฉยๆใช่ปะไม่ได้แบบโรยผงอะไรนะ
ใช่ของเรามันจะแค่
อืม
นึ่งหรือย่างมา
นี่คือซากปู ซากปู มันก็อร่อยอยู่ดีนะหมายถึงว่า
มันสด
ไอ้ข้างนอกอ่ะ ข้างนอกมันทำให้แบบ เออมันแบบระดูเค็มๆอืม
เขาเรียก เขาเรียกเชสพีก อืม เชสพีก
สดอ่ะอืมดูดิ
เขานึ่งแบบกำลังแบบว่าไม่ให้สุกมาก
ใช่อาหารทะเลถ้าเกิดว่าแบบ overcook อะมันจะไม่อร่อย
อือฮึ
นี่คือแกะปูไม่เก่งค่ะออกมาเป็น เป็นท่อนนะจ๊ะ
ลืมบอกเขาไปนะว่าไม่ให้ใส่ไอ้นี่เราก็ไม่เคยรู้นะว่าเขา
ไม่รู้ปกติ ไม่รู้ไม่เคย
ก็ไม่รู้นะไม่เคยมาที่นี่
อืม แต่ก็กินได้อะมันก็
เพื่อนไม่บอก
เค็มๆเผ็ดๆดี
อืม ก็
ไหนๆชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดของคุณแม่สิ เห็นไหม อืม อืมทำเองเหรอ
อืม
สุดยอด ทำทำเก่งนะเนี่ย
โอ้โหจะได้กินไหมเนี่ย
เผ็ดนะเนี่ยไอ้ที่โรยมาข้างนอกอะ ตัวที่สอง กว่าจะกินตัวแรกเสร็จนะเหนื่อยมากเลย แต่ว่าตรงกรรเชียงตรงกล้ามมันอร่อยอ่ะ
Way too excited. Way too excited.
อุ้ยสวยอันนี้สวย สวยปะ สวย จิ้มซีฟู้ด
มันกินได้มันนิดๆแต่มันจิ้มไปนิดๆมันก็โอเค สามคน
สวยงาม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะกินหมดหรือเปล่าทั้งสิบสองตัวนี่เพิ่งกินไปได้สองตัวเองก็กินหมดเลย ไม่ใช่ว่าแบบอิ่มนะ เหนื่อยแกะ อุ้ยอุ้ยกระเด็นโอ้ ว่าแกะออกมาสวยมากเลยเมื่อกี้เราแกะแบบเละเทะเลยอะ
You're not as picky as
เละเลย อืมมันเต็มเลยอ่ะ อุ้ยดูดิ
กล่องนะยัง
ไม่แล้วทำไมเขาถึงเอาน้ำส้มสายชูมาให้อะคือเราต้องจิ้มเหรอไหน
Vinegar ไง
ไหนไหนจิ้มลองจิ้มอันนี้
บางทีก็กินกับเนยด้วยซ้ำเนย
เอาจิ้มอันนี้ไปเหมือนกินปูผัดผงกะหรี่ กว่าจะกินตัวที่สองเสร็จนะทุกคนนี่ตัวที่สามนะคุณแม่กินไปสี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญในการกินปู เรานี่กว่าจะแกะเสร็จโอ้เป็นชาติเลย ตัวที่สาม
แล้วบอกสั่งตัวใหญ่ด้วยสงสารอดัมอยากให้มาแต่มันมันไม่กินแบบนี้
เราไม่จำ
อาจจะกินอย่างนี้อดัม
เดี๋ยวไว้กินเสร็จจะพาไปเดินดูวิวรอบๆนะคะ
คุณแม่ตั้งใจกิน
ไอ้ต้องกินก่อนมือไม่ว่างดูดิเลอะเทอะมาก ตอนนี้กินอิ่มแล้วอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อิ่ม แล้ว
Can I have one more bag, please?
Yes.
Yeah.
Do you would you like change? All right.
No, that's all for you.
นี่ ค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่
ก็ร้อยยี่สิบสามแล้วก็ให้ทิปไปอีก
คือ อ่า
ยี่สิบสองดอลลาร์
แล้วปูปูนี่เท่าไหร่นะทั้งหมด
แปดสิบห้า
สิบสองตัว
แปดสิบห้าดอลลาร์
อืมนั่นแหละแปดสิบห้าดอลลาร์ก็ตก ประมาณสองพันสี่นะก็ถือว่าแพงไหมก็ แบบเราว่าสำหรับที่นี่ไม่ไม่ไม่แพงมั้งสำหรับที่นี่นะ
สิบสอง
นั่นแหละก็ตอนนี้คิดตังค์แล้วเอาเก็บใส่ถุงใส่กล่อง เตรียมกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมวิวกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูวิวกันดีกว่าตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงคือคนเยอะมากโอ้ดูดิมีแบบเป็นท่าเรือทุกคนไปออกมาตรงนี้ก็เย็นกว่าข้างในปะ เป็นเพราะเย็นน้ำทะเลปะดูดิเป็นท่านี่มีที่ล้างมือด้วยทุกคนเอาไหม เมื่อกี้ล้างไปแล้วแล้วไม่ได้กดถ่ายล้างใหม่ล้างให้ดู
ต้องบอกเลยเหรอ
เปลืองจริงๆเลยเปลืองน้ำเปลืองกระดาษ เปลืองทรัพยากร สวยมาก ฝั่งนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมเป็นแบบที่นั่งริมน้ำแล้วคือข้างในอ่ะ มันจะมีที่นั่งแต่แบบเราเลือกนั่งริมทะเลร้อนๆดำๆเนี่ยตรงนี้มีบาร์ด้วยนะเป็นบาร์ของเขาเหมือนกันมั้งใช่ไหม
ใช่
แต่แบบไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นท่าเรือแบบที่ไทยอะเออแปลก โอ้ร้อน นั่นแหละก็คือ กินปูแบบ อิ่มๆอุ้ยมีผีเสื้อด้วย อุ้ยผีเสื้อตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ช้า
มันจะหนีปะ
เสื้อลายเสือ
อืมมาดูผีเสื้อห้องฉันไหมเหมือนในซีรีส์ไง อุ้ยผีเสื้อตัวใหญ่มากทุกคน น้องตัวใหญ่มาก วันนี้ก็ อิ่มหนำสำราญแล้วนะคะมากินปูริมทะเล บรรยากาศนึกว่าแบบ ไปทะเลที่ไทย <laughs> นั่นแหละอร่อยดี <sighs> ร้อนด้วย <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปเรานะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคอมเมนต์กันเข้ามาได้คือเราอยากให้มีคนมาคุยกันเยอะๆแล้วอยากเห็นเราไปทำอะไรก็ คอมเมนต์มาเลยนะจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนแล้วเจอกันบ๊ายบาย
ต้นฟิกเธอมีดอกทานตะวันด้วยนะ
เออมีดอกทานตะวันแต่ดอกทานตะวันเขา ทำไมต้นมันสูงจังดูดิ
เออ
เนาะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ fig fig ผลไม้ fig ถ้าเวลามันสุกมันจะเป็นสีดำๆ
อ๋อ
หวาน ถือว่าดกเลยแหละ
ฮู้